ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ปะหาภรานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปโยตามนัสสะ ตันเทนะ นิกามิโน โคตมะสาสนัมหิ เต
โหทะสหสัพเพหิ ญาติภิ รัตนตยานุภาเวนะ รัตนตยัสสะ สาธุคโลกภยาเวลาโสกาสัตตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตชยสิทธิธนะลาภังโสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุ
ชีวิต ในโอกาส ที่ตรงนี้อาจารย์ดำริหลอมจิตรวมใจ หลอมจิตรวมใจนอบน้อมเป็นกตเวทิตากตัญญูบูชา ในการหล่อหลอม รวมใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อร่วมเป็น